แค่เดินไปกระเป๋า เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอ
เรื่องจะไปถึงไหนอ่ะดูดิดูดิเอ้าดูดิดูดิ
แม่ปล่อยหลานไม่ได้แล้วแม่
โอ้
สิบเดือนสิบเดือนสิบเดือนขึ้นบันไดแล้ว สิบเดือนขึ้นบันได
ตายกู ปล่อยมันลูกตาปล่อยมันปล่อยมัน
แม่ปล่อยไม่เดิน
ไปขึ้นไปเร็วๆขึ้นไปลูกไปไป
แม่บอกให้หลานขึ้นมันจะเคยตัวเลย
อ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอ่ะขึ้นเออขึ้นไปเออเออขึ้นไปเออขึ้นไปเออเออ
เดี๋ยวเวลาวันหลังตัวเองอะลืมหลานอะ
ลืมร้านอีกหน่อยก็ปุ้นชั้นสอง เข้าห้องนอนเรียบร้อย สิบเดือนครับสิบเดือนแล้วนะครับ ถึงชั้นสองแล้วครับ
มันมอง
ก็หัวเราะมันไงมันก็ข้องใจว่าหัวเราะมันทำไม
โอ้เลย
ขึ้นไปสุดกระเป๋าขั้นเดียวเหรอ เออไป ไป
แม่ลืมหลานไม่ได้เลยนะแม่
น่ะ ปลั๊กไฟไม่
หลานกูนี่เนาะคือเป็นยังซี่เนาะหลานกูนี่